โบว์-อาเล็กหวานรับวาเลนไทน์โพสต์ภาพคู่จนถูกแซวพรีเวดดิ้งหรือเปล่า ต้อนรับวันวาเลนไทน์ได้หวานสุดๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวโบว์ เมลดา กับแฟนหนุ่มอาเล็กธีรเดชที่คบหาดูใจกันมากกว่า 2 ปีแล้ว ล่าสุดสาวโบว์ก็ได้โพสต์ภาพถ่ายแบบคู่กับอาเล็กพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า ดาวหางฮัลเลย์ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น เพราะโบว์-อาเล็กสาดความหวานมาขนาดนี้ทำคนโสดตายเรียบไปเลย ที่สำคัญหลายคนยังอดแซวไม่ได้ด้วยว่า เหมือนภาพถ่ายพรีเวดดิ้งจริงๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ